พอยามว่างก็ ไปเที่ยวสวนนะครับเนาะพอยามว่างก็ ทำงานประจำครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับเนาะเป็นคอนเทนต์รอบตัวครับเพื่อนๆวิธีการอยู่เมืองนอกนะครับเนาะวิถีของการของ สุรีที่อยู่เมืองนอกนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ทอดหมูอีกเหมือนเดิมครับเพื่อนๆเป็นเมนูอาหารที่ว่า ง่ายๆกินแล้วก็จะออกทำภารกิจ ทอดเหลืองๆครับเพื่อนๆทอดเหลืองๆสักหน่อยหอม นะครับเนาะ เพื่อนๆได้กับข้าวกันหรือยังครับ สุรีก็ได้กับข้าวแล้วครับผม นี่ครับผมวิถีอยู่เมืองนอกก็ไม่ได้ กินแพงอยู่หรูแต่อย่างใดนะครับเนาะเพื่อนๆ อยู่ในห้องเช่าแคบๆนะครับเนาะ ต่างประเทศ เท่านี้ก็มีความสุขแล้วครับเพื่อนๆเพราะว่าเรามาหา ทองหาคำนะครับเนาะ เขาพูดภาษาบ้านๆก็ สุรีมาขุดทองครับเพื่อนๆมาหาขุดทองเด้อพี่น้อง <laughs> ครับผม ครับผมก็สูตรอาหารวันนี้มีอะไรบ้าง ก็มีหมูสามชั้นนะครับเนาะ ซอยตอนพอดีคำหมูก็ให้ คุณค่าทางโภชนาการคือโปรตีนนะครับเนาะ โปรตีนแล้วก็ ไขมันนิดหน่อยครับเพื่อนๆ แล้วก็ หมักหมูสามชั้นมีอะไรบ้างสุรีจะเอาไปลวกให้เกือบสุกก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรฆ่าเชื้อนะครับเนาะ ฆ่าเชื้ออันดับแรกก่อนแล้วก็ถึงจะมาหมักกระเทียมนะครับเนาะทำกระเทียมให้ละเอียดกระเทียม นะครับเกลือนิดหน่อยนะครับเนาะสูตรของ